ครับอยู่กับน้าเบิ้มครัวป่าตองไม่ลองไม่รู้นะครับ เจ้าเจ้าแบบนี้หลังจากที่ วันหยุดวันอย่างก็น้าเบิ้มออกมาหาแนวถ่ายคลิปให้แฟนๆได้ชมบรรยากาศกลางตรงกลางนาหลังจากที่พายุไอ้ เตี้ยนหมู่นะครับ เข้า ตั้งแต่โซน ภาคอีสานทะลุถึงภาค กลางภาคเหนือตอนล่างครับทำให้ฝนตกหนักครับ แล้วพอฝนตกหนักทำให้ไอ้น้ำท่วมหลายที่หลายพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนกันเดือดร้อนกัน แต่ในวิกฤตก็ยังมีโอกาสนะครับ แต่ว่าดูแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าจ้อยเจ้าสวนนี่จะเป็นเจอวิกฤตกันนัก ทั้งเจ้าไห่เจ้านา ทั้งเจ้าสวนนะครับ ว่าสวนลำไยนะครับอย่างที่หลังน้าเบิ้มเนี่ย น้ำถึงแตกนะครับนี่ครับ นี่น้ำทั้งหมดเลย เนี่ย น้ำท่วมหลังวันสองวันก่อนที่น้าเบิ้มบ่ได้หยุด ทำงานมาทำงานบ่ได้มาถ่ายแฟนๆชมน้ำท่วมเยอะขนาดเลยครับ นี่ก็ยังมาหายยังมีร่องรอยกันนี่ครับ ยังมีร่องรอยการไอ้ท่วมอยู่นะครับ แต่ก็ยังมีเจ้าบ้านเจ้าจ้องบางส่วนที่เบิ่นมาออกมาหาป่าหาอย่างหลังจากที่น้ำท่วมนะครับ ป่ามันก็จะไปด้วยน้ำ แล้วผมก็จะไปดู เก็บบรรยากาศของแฟนๆได้ชม ว่าเปิ่นหาป่าหาแนวกันมีแนวไหนพ่องนะครับ แต่เจ้าก็ได้ข่าวอ่ะ เปิ่นออกมากันนะ เยอะนะครับเดี๋ยวนะผมออกไปชมป่าไปชมกัน เปิ่น รู้สึกว่าจะปลายกยอกันหรือว่าตกจ๋ำจกสะดุ้งนะยกสะดุ้ง นะ ตอนนี้เปิ่นมามีเปิ่นมาตกกันนะครับผมไปตกตัดใด แต่ว่าเดี๋ยวระเบิ่มจะไปหาดูว่าตำแหน่งที่เปิ่นตกกันแล้วคือถ่ายให้แฟนๆได้ชมคือถ่ายให้พี่น้องได้ได้ดูว่า อ่าเปิ่นแยกกันจะได้นะตกจำตกสะดุ้งมันที่ไหนที่อื่นที่เปิ่นเหมือนกันเหมือนกันก็นะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับแต่ขอเวลาเดินทางแป๊บนึงโอ้น้ำท่วมขนาดเลยครับ นี่ครับ เอาวันสองวันก่อนคงจะรถมาคงมาบ่ได้ครับเพราะว่านี่ขนาด น้ำลดลงไปแล้วนะครับเนี่ย น้าเบิ่มก็รถรถรถน้าเบิ่มก็ยังลุยน้ำเนาะสวน น้ำสวนลำไย นะครับ ท่วมกับขนาดนะครับ ลำไยเนี่ยถ้าท่วมเมินๆกับมันก็จะทำให้ตายนะครับ เห็นดูเบิ่นพ่อแม่พี่น้องครับ ตั้งไตตั้งล่างสำให้น้ำท่วมบ้านกับขนาด โอ้ตอนนี้เปิ่นโอ้ น้ำครับ อ่า อ่าดู นะครับ อ่างน้ำท่วมครับ โอ้เอาเบิ่มหันไกลๆอยู่นะครับเปิ่นกำลังตกจ๋ำยกยอกัน แต่เราเบิ่มก็ต้องลุยน้ำไปครับ โอ้มีป่านะครับดู โอ้ ป่าข้ามเลยครับป่าข้ามตางเลย โอ้มันหันหันไปขึ้นไปขึ้นแล้วป่าครับ อ๋อครับดู ครับเอามาเดินทางมาปะเปิ่นตั้งจ๋ำยกยอกันนี่
ว่าจะมาถึงที่นี่ได้อ่ะ
ก้อยเด้อ
ไปก่อยเนื้อไม่เท่ากัน
เออ
ไม่เท่าเด็กโต๊ะกัน <laughs> เหมือง
โต๊ะที่ว่าแบบว่าตายแล้วโต๊ะปุ้นกับไม่พอตายก็
อืม
น้ำมันหลายที่
นะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยกยอ ได้กันก็นะ นี่ก็เลยกำลังมากัน อ๋อกับพอได้นะครับนี่ ป่าส ป่าสลักป่าแก้วนะ
จะ
ลาบปลาแก้ว
ป่าแก้วทอดหม้อนะ
จ้ะ
ทอดทอดกรอบ
กรอบอยู่จ้ะ
เออเอาแป้งจุบแป้งโกกี้
เอาแป้งโกกีแป้งทอดกรอบใส่เนาะ
เอาทอดเป็นแผ่นเป็นแผ่นหม้อ
เหมือนทอดกุ้งกันนะ
เออ
เจ้าของกับปูมาเกียรติมันจะออกนะ
โอ้แป้งแห้กันล้ำ เอาละครับเป็นยกละครับเป็นจะได้กันก็
โอ้ยอันนี้มาเนี่ย ฝนตกแบบย่างนี่ก็ยังเข้าเพิ่นได้ชนะกันนี่
ไม่มีสักโตอ่ะ
มาจับแต่ก้า
เพิ่นได้ชนะกันนี่
มันมันมาจับมันออกนะ
อืม
เพิ่นบอกมันออกมิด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 แก
ตัน
การเพิ่งมาทำไมแกหักขาจามไม่แกมันปึ้งมา
เนาะย้ายกลับมา อยู่บ้านกับม่วนเนาะ น้ำเลิกนะ
บ้านก็ไม่มีอะไรทำไหมกะ
ตัวได้คะน้านะเด้อ
เจ้าอ่ะ ไปทางใดก็บ่มีข้าว
น้ำท่วมกับขนาดนักว่าวันซื้อนี่ โต๊ะกับขนาดนักมาได้ออกมาพอ
อันน้ำท่วมบ่ลำไยพวกอ่ะ
เออ
สงสารเขาแต่ว่าเพิ่นเอาลูกน้องเพิ่นมาเพิ่นขายแล้วนะ
เนาะ
แต่ว่า
เส้นทางเส้นนี้ ที่เดี๋ยวผมไปซ่อนยิงป่านะน้ำท่วมขนาดนักครับนะครับ ลองไปปุ่นเดี๋ยวเขาไปดูกันเอ่อที่เปิ้นตั้งจำกันแต่แต่เนาะโอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน น้อยสองตัว ยกแก้ววัน อืม ได้สองตัวครับ แก้ววันไปปุ่น สหาโม่ใหม่ก็ครับ สองตัวสามตัว แกมาตะกี้ก็ได้หลายอยู่นะ ยกละ
มันก็ยากอะฮะ
อ๋อก็ได้อยู่รถเนี่ยฮะ ครับ
มาไปกับกรรมแม่กะ
เออเพราะว่าน้ำป่ามันหู้น้ำละ
เออ
ถ้ายังแต่ว่ามันซื้อนี่โอ้สุดยอด
ยอด
เป็นให้ข้าวแต่ว่ามันซื้อนะเบิ่มได้เอาไหม เปิ่นได้กับป่าขนักนัก
โอ้ แม่โอมาแล้วกันเดี๋ยวนะ
มาละมาละ
ไอ้จอบบอกมาแล้วแม่โอมาแล้ว
พอช่วงนี้ป่ามันหูน้ำมันก็เลยไปไปไข่เข้าก็ได้กันคนละนกละเล็ดละน้อยครับ
อ่าไอ้น้อยนั่น
อ๋อละวันนี้เข้าละ
อ่ะ อืม
อืมก็ได้กันฮะ
อืม
พอก็ได้กินอยู่แล้ว
เออได้อยู่
อืม
ถ้ามันเด็ดนี่ได้ได้
ป้นมูลหนองบัวก็ตั้งป้น
เพราะน้ำหนาวมันมาแล้ว
อืม ลุยน้ำครับ ถ่ายบรรยากาศให้แฟนๆได้ชม ลำบากครับ เผื่อแฟนๆกันได้ชมครับ ตกจ๋ำตั้งแนว น้ำเลิกนะครับเนี่ย น้ำท่วมหมดครับเนี่ยครับ ถึงเข้าถึงสวนลำไย ตกขนาด ลุยรถเอารถลุยมาครับ โอ้ ลุยไปเลยครับ อ้าวหนักมากมากเลย โอ้ผ่านมาแล้วครับ ได้เหรอ
แดงเด้อบัดแดงไหม
ฮะ
บัดแดง
ผ่านทับทีมกะ
เออ
ก็ท่าได้
ลอยก็จอมนี่
พิษไหมเนาะ
อุ้มเตียวพอตีจอม
ขาน้อยมาเข้ากะ
เข้าก็มาออกก็เข้า
อืม
อืม แต่งามดู
โอ้ได้หลายอยู่เลย
อืม
ดูมาเจ้าละกะ
มาเจ้า
โอ้ปลาเป็นปลาได้ปลาใหญ่นะครับ
อืม
ดูปลาทับทิมออกบอกักันนี่เนาะ
ออกบ่อค่ะ
ดู นี่นะครับ
ดู
ตัวใหญ่
<laughs>
ในวิกฤตก็มีโอกาสนะนะ น้ำท่วมอีกก็เสาะป่า แล้วป่านิ้นก็ออกบอนะนี่ คือป่าธรรมชาติ ใหญ่เหมือนเนาะป่าดินน่ะ
อืม
ปิ้งเนาะลาเนาะ
นึ่ง แม่อยากกินนึ่งนี่แม่
เออนึ่งกับเหมาะ
<laughs>
ยังมาคนเดียวยังมาหลายๆ
ว่าปิกไปละเอาจะเลี้ยงพี่กันละ
อ๋อครับไปคนเดียว
อืมขับมาคนเดียวมากัน
โอ้เก่งเลย
ส่งยายไหมกัน พอแล้วว่ะ
เอาละครับอย่ายกละอย่ายกละ
ยก เข้ากันเข้า อัน
อืม
ออกมาได้อ่ะ
ตัวสองตัว
อืม
มันจนหนีกะ
แค่โจรจอม
ตักตกจำ น่าหนักขนาดปุ่นไปมันได้เลยอ่ะ
น้ำท่วมยะ
อืม อืมแต่ทีทีละน้อยละน้อยอันกะ จับกับปุ่น
น้ำแบบอ่ะ
อืม
มันก็ กุ้งแกอย่างแก
ถ้าที่เอามานี่หลังกะตั้งนี่ตานี่ย้ายนี่ อ๋อได้กันได้ได้อยู่นะครับ
ยิงก็สองร้อยกันแน่ดู
ฮะ
เนี่ยสองร้อยกันแน่
เอาอันนะกะเขาอันเนี้ยมาจ้าง
อืม
โอ้สองร้อยดู โอ้กว่าจะเหมือนได้สองร้อยกะโทษนั่งกี่วันเนี่ยกว่าจะได้เอี้ย นี่นะครับสองร้อยบาท เอาห้องอย่างจิ๊บ
หิง
หิง
หิงตักป๋า
หิงตักป๋า ตักป๋านะครับ เดี๋ยวพอ ยกพอได้นะก็ ยกเหรอ โอ้เนาะ
ฮะ
โอ้ได้หลายอยู่ พอกินอยู่เหรอ
อืม
ไปกันคนน้อยคนน้อยครับวันนี้บรรยากาศมันครึมๆจะแดดได้ครึมแดด ป่ามันก็เลยหู้น้ำ อีกอย่างฝนมันมาตกมา สมทบ ตกเติม มันก็เลยทำให้ ป่ามันไข่ได้ได้กันนักนะครับ
ก็
บางคนก็ ใจหมดไข่ตั้งครับง่ายไปง่ายมากกันนะ <laughs> โอ้น้ำท่วมกันนัก
ส่งไปที่
เห็นดูหมู สวนลำไย ปุ่นทำไมนะ สามแยกกับสวนไผ่มูนนะ ปุ่น
ส่วนนั้นไอ้เฟือน
เอ้า
แม่นหมด
ลำไยขนาดหนัก เห็นดูเจ้าไห่เจ้าสวนครับ ก็สำหรับนี่ก็เก็บบรรยากาศให้แฟนๆได้ชมเนาะว่า บรรยากาศเจ้าบ้านเจ้าจองเป็นตกจำยกยอกันอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปหน้าก็ขอให้ติดตามชมนะครับว่าน้าเบิ้มจะมีอย่างให้ชมกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้น้าเบิ้มด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับผม